ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเฟิร์นบ้านนาเฟมิลี่นะคะ ตอนนี้น้องเฟิร์นก็ออกมารดน้ำต้นไม้แล้วนะคะ โอ้ น้องเฟิร์นผอมลงเยอะเลยนะ เอฟ ซี ทำยังไงเนี่ยเขาทำไมทำผอมลงจังเลย เนี่ย มารดน้ำต้นไม้นะคะ เก็บเงินเก็บทองเนาะนะคะ เก็บเงินเก็บทอง น้องเฟิร์นก็รดน้ำต้นไม้ไปนะทุกคน ไปทุกคนไปจุ
อันอย่างนี้ก็ยังต่อไม่ได้ถ้าถ้าต่อไปแล้วบางทีมัน ไม่ตรง
โอ้
มันไม่ตรง
ใกล้ๆงานแล้วเนาะ
ใช่
เอออุ้ยอะไรมาส่ง อะไรมาส่งหนูมัดใหญ่เลย
ถุงดำ
อ๋อ
ถุงดำ
ถุงดำ
จ้า
<laughs> แต่ข้างในคืออะไร
ข้างข้างในเราก็
ไม่รู้
รอลุ้น
เราลุ้น อ่ะวันนี้สาวเจ้ยจะเดินทางเนาะไปพร้อมป้าใช่ไหม
จ้า
ป้าจะไปรับแอดมินนะ เอฟ ซี ที่สกลนครเนาะ
ค่ะ
อ่ะนะก็ขอให้เดินทางปลอดภัยเด้อนะคะจ้ะ
จ้า
นะลาแล้วจำปาดงไม่กี่วันนะเดี๋ยวก็จะกลับ เออรดชุ่มๆก่อนตอนเช้า เพราะว่าช่วงนี้ลุงให้รดน้ำต้นไม้เยอะๆหน่อย อ่าเดี๋ยวตอนเย็นก็ค่อยมาอัดอีกรอบหนึ่ง อ่ะนี่นะคะ เดี๋ยวเราก็มาเก็บเงินเก็บทองตรงนี้นะคะ น้องเฟิร์นก็รดน้ำต้นไม้ไป กวาดกวาดกวาดก่อน
แม่เหม็นสุดๆเลย
ฮะ
แม่ละเมื่อไหร่จะผอม
เออนั่นแหละแม่เมื่อไหร่จะผอมนี่ แม่เมื่อไหร่จะผอมนะลูกผอมสวยงามแล้วเด้อ อีหยังเนี่ย อีหยังมาอยู่ตรงนี้พี่น้อง โอ้ยทางโนเกอ ตรงนู้นก็จะขนน้องหมาไป นะ ส่วนด้านนู้นนะนู้นนะคะ ทุกคน ก็จะพาน้องหมาไปอาบน้ำหนู เอาล็อกโก้ล็อกกี้นะคะ ขึ้นรถแล้วตอนนี้นะคะนู่น นะนี่ก็มีเปรี้ยวมีปุ๊มีย่าชินะคะ ที่จะนำน้องหมาไปอาบน้ำนะคะ วันนี้เนาะเพราะว่าป้ากับเสือก็จะไปรับแอดมิน มาดูน้องเฟิร์นนะ เอฟ ซี อ่ะเดี๋ยวเราน้องเฟิร์นก่อนแป๊บหนึ่ง เออ อ่ะตอนเช้าก็อัดไว้ก่อน
แล้วเอาใส่อะไรเนี่ย ปุ๋ยเหรอ
ฮะอะไรลูก
ปุ๋ย
ปุ๋ยปุ๋ยยังไม่มี
นี่ไงเนี่ยปุ๋ย
อ๋ออันนั้นอ๋อปุ๋ยป่ะ
เออ
อ๋อใครนำมาใส่อ๋อแสดงว่ามีคนนำมาใส่แล้วแหละป้าดาเปล่ามีปุ๋ยตอนไหนเนี่ยอืมมีปุ๋ยตอนไหนลูกเออใช่มีปุ๋ยจริงๆด้วยเออเขาใส่ปุ๋ยแล้วเนาะนานี้ค่ะมีปุ๋ยเนาะเออไม่รู้ปุ๋ยมาจากไหนนะแสดงว่าลุงพันธุ์ไปเอาปุ๋ยมาแล้วมั้งนี่นะอืมโอ้
น่าจะเป็นลุงพันธุ์
นี่ใช่เลยนี่นี่ปุ๋ยจริงๆด้วยนี่เฟิร์นปุ๋ยจริงๆด้วยนี่ลุงพันธุ์ไปเอาปุ๋ยมาแล้วนี่ไปเอาปุ๋ยมาแล้วนะคะโอ้ไม่น่าว่ะต้นไม้หนึ่งมีปุ๋ยใส่เนาะน้องเฟิร์นโอ้ยตาดีแท้แม่ยังมองไม่รู้เลย
หนูบอกว่าปุ๋ยปุ๋ยไม่ออกไหนไม่มีปุ๋ย
อืม เอออ่ะใส่ปุ๋ยแล้วนะคะตอนนี้ดีเลยรดชุ่มๆเลยลูกเดี๋ยวตอนเย็นก็มารดอีกอ่าน้องเฟิร์นก็ให้ดูแลต้นไม้แทนแม่เนาะเพราะว่าต้นไม้ตรงบริเวณตรงนี้นะนี่นะบริเวณตรงนี้ทั้งหมดเลยนะคะส่วนน้องฟางก็จะอยู่ด้านหลังพูนนาเดียก็อยู่ด้านหน้าพูนนู่นนะนี่ค่ะบริเวณตรงนี้นะให้ลูกดูแลไปนะ
น่าจะเป็นลุงพันธุ์แล้วว่าลุงพันธุ์มาตรงแถวนี้บ่อย
อ่า นี่นะคะบางคนอุ้ยดูทรงผมใหม่เอ้ยแจ๋วเลยโอ้โหสีแดงแจ๊บเลยพี่น้องเอ้ยนึกว่าแต่ใส่หมวกนกอะไรนะดีนะไม่มีสีเหลืองสีเขียวด้วยนะถ้าใส่สีเหลืองสีเขียวด้วยโหนะ เอฟซี
รู้เลย
อืมนี่นะ <laughs> อ่ะรดไป
หนูบอกแล้วปุ๋ยเนี่ย
เอออ่ะฉีดข้างบนแล้วก็ฉีดข้างล่างอัดให้มันแน่นๆลูกเอออ่ะโอเคเนาะเดี๋ยวเราไปเก็บเงินเก็บทองนะคะจะให้น้องเฟิร์นรดน้ำต้นไม้ไปไปทุกคน
ล้างใบก่อน
ตรงมุมนี้นะคะมีหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวไปดูชิไปดูชิไปดูชิโอ้เสียงขยันประดาเนาะโอ้นี่เต็มเลยเก็บขวดไว้ก่อนไปนี่นะคะทุกคนนี่หนึ่งถุงแล้วไปใส่อีกนะคะทุกคนมีอีกจ้า โอ้วันนี้เงินทองเยอะนะทุกคน ไม่ได้อยู่ห้าวัน เงินทองเต็มเลย เยอะ วันนี้เราได้สมบัติเยอะนะทุกคน หนึ่งสองสาม เดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นต่อนะคะทุกคน ไป อ่ะ ไป เราก็เก็บเงินเก็บทอง ตรงไหนไม่เต็ม โอ้ขวดขวดขวด ขวดกระดาษ โอเคล็อกโก้ เอาว่าล็อกเก้ พี่น้อง ไปตะลุยต่อพี่น้อง แถวแรกแถวแรกนี้นะคะแถวแรกนี้อู้ยดูของเอสแอนตรงมากเลยสวยด้วย นี่อู้ยภูมิใจมากเลยนะตัวเองปลูกต้นคอสมอสตรงมากเลย <laughs> อันนี้เป็นของป้าดาแถวที่สามที่เสือก็เป็นแถวที่สี่ก็เป็นเสือแถวที่ห้าก็เป็นปุ๊นะคะ อ่ะนะ เอฟ ซี ดูนะสวยแถวสองสวยที่สุดเลย แถวสองสวยสุด <laughs> ชมตัวก็ก่ออิฐมวลเบานะคะ ไป